วันนี้ก็พบกับอ้วนอีซูซุวันนี้อ้วนพามาชมรถ หนึ่งจุดเก้า ตัว Lda Lda รุ่นนี้ยังจะมาพร้อมกับกล้องมองหลัง แล้วก็หน้าจอซึ่งเป็น ดี วี ดี ภายในก็กว้างขวางค่ะ ผ้าในรุ่นนี้มาพร้อมกับผ้าลายใหม่ สีผ้าสวยสดใส โทนสีดำค่ะ ที่สำคัญเบาะนั่งไม่ว่าจะเป็นเบาะนั่งของผู้ขับ หรือว่าจะเป็นแคป ที่ด้านหลังก็นั่งสบาย หน้าจอ ดี วี ดี พร้อมกล้องมองหลัง หกเกียร์เดินหน้า ค่ะ ก็ครอบครัวอีซูซุเราก็ยังมีส่วนลดพิเศษให้อยู่ ห้าพัน บาทเช่นเดิม ผู้ผลิตชิ้นส่วนให้ทางอีซูซุก็ยังมีเช่นเดิมค่ะ สามหมื่น บาท แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้มีโปรพิเศษไม่ว่าจะเป็นโปรดาวต่ำ ก็อยู่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถก็ได้ หรือไม่ลูกค้าอยากจะได้ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดแปดเก้า เราก็มีให้ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ค่ะที่เบอร์อ้วน ขอบคุณค่ะ